สีทองจะต้องมาติดๆเหลืออิสเบลล่าแสงสีทองสีทองสีทอง มาเอ้ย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  ต่อไป ต้องมาแล้วต้องมาแล้วสีทองอีก4ทีสีทองสีทองสีเย้ ว้าวเอมม่าอิสเบลล่าโอ้นอร์แมน แม่งซ้ำเฉย เฮ้ยซ้ำเฉย เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันสุ่มกาชาวันนี้กาชามาแปลกนิดนึงมาในวันอังคารนะครับผมมีการ re-season ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกาชาลูกใหม่ล่าสุดกันและกาชาลูกนี้ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นการ crossover อีกแล้วฮะกับ The Promised Neverland หรือพันธสัญญา Neverland นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูลูกแก้วลูกนี้กันก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างฮะเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ skin ทองที่มีชื่อว่าอิสเบลล่าเป็น skin ของตัว Bloody Queen หรือว่าราชินีเลือดต่อมาก็จะมีอีก3 skin ม่วงฮะก็จะมีทางด้านของนอร์แมนเป็นของ embalmer เอมม่าเป็นของ gardener แล้วก็เลเนี่ยจะเป็นของตัว Prisoner หรือว่านักโทษนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแบบเต็มๆกันหน่อยฮะว่ามี skin อะไรมีเครื่องประดับอะไรกันบ้างเริ่มต้นก็เป็น skin ทองของ Bloody Queen ที่มีชื่อว่าอิซาเบลล่านั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะแล้วก็มี embalmer ฮะมีชื่อชุดว่านอร์แมนนะครับผมตัวต่อไปเนี่ยก็คือ Prisoner หรือว่านักโทษเนี่ยจะเป็นเรนะครับผมอันนี้ออกแบบเท่ๆเหมือนกันนะและตัวสุดท้ายครับผมก็จะเป็น gardener ที่มีชื่อว่าเอมม่าชื่อนี้ตรงกับตัวละครในไอเดนเลยนะนอกจากนั้นของที่อยู่ในลูกแก้วเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องประดับสีฟ้าครับเป็นพวก skin เป็นพวกอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้ส่งผลเอฟเฟกต์แต่อย่างใดฮะนอกจากที่เราจะหา skin ม่วงและ skin ทองในลูกแก้วกาชาลูกล่าสุดได้แล้วยังมีกิจกรรมที่เราสามารถรับทางด้านของ skin ม่วงได้ฟรีด้วยเลือก1ใน2 skin นั่นก็คือเป็นตัวกิลด้าและก็ตัวดอนนะครับผมก็เดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกหนึ่งครั้งละกันนี่คือของรางวัลทั้งหมดนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มสุ่มกันนั่นเองนะครับผมแล้วมาดูว่าเราจะเกลือหรือว่าไม่เกลือนั่นเองฮะและไม่ต้องเป็นการเสียเวลามากจนเกินไปฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มกันเลยฮะเรามาเริ่มต้นกันเลย10ลูกแรกสวยๆสีฟ้าเริ่มต้นเขาเรียกว่านำร่องเฮ้ยติ๊กเกอร์เพียบ ติ๊กเกอร์เพียบเลย แล้วก็ได้เครื่องประดับมาด้วยฮะเป็นกระตุยครับ ไป อีก4เม็ดฟรี เอ้ยฟ้าฟ้าว่ะ ฟ้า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  เฮ้ยมีแบบสติกเกอร์นะ ในเกม มา รอบนี้เราจะใช้ทางด้านของหลอดไฟฮะเรามีหลอดไฟฟรีอยู่ที่850ดวงนะครับ จัดไป10ลูก เป็นสีฟ้า เดี๋ยวว่าจะเป็นแบบทอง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 ติดกันเลยก็ได้ใครจะไปรู้ถูกป่ะอันนี้ก็เกลือไป เปิดไปแล้ว24ลูกฮะค่อนข้างเกลือฮะรอบนี้จะเสี่ยงกันจริงๆแล้ว10ลูกสีทองสีทองสีทอง 34 ลูกผ่านไปยังเป็นแข่งสีฟ้าอยู่ครับ ยังคงเป็นแสงสีฟ้าอยู่ ลูกที่44สีทอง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 เย้ เป็น skin ของเอมม่า มาแล้วครับผม skin แรกของเรานั่นคือ skin เอมม่าหรือของ gardener สาวชาวสวนนั่นเองนะครับ มาเปิดหัวมาดีแล้วต่อไปก็สีทองต่อๆเลย แสงต่อไปนะครับผมขอแสงสีทอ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 งและ skin นั่นก็คือเร วู้ เป็น skin ของตัวนักโทษหรือว่าลูก้านั่นเองครับ เอาละฮะสีทองอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ลูกต่อไปแสงสีทองต้องมาอีกแล้วครับ ลูกต่อไปของเราต้องเป็นแสงสีทอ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 ง เบรกฟ้าก่อนเบรกฟ้าก่อนครับตอนนี้น่าจะผ่านไปที่64ลูกหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม64ลูกลูกที่74สีทองสีทองสีทองสี ทองไม่ออก มีแต่ฟ้าฟ้า ทองไม่ออกทองไม่ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันต่อไปสีทองจะมาแล้วสีทอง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันยังไม่มามันยังไม่มา ลูกที่94แสงสีทองสีทองสีทอง เฮ้ย ทำไมเข็มยาวอ่ะ โอ้โห อันต่อไป104สีทองสีทองสี เฮ้ย รถเกลือคว่ำหน้าบ้าน ซีเรียหลี ซีเรียหลี สีทอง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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วและเป็นโนแมนวู้ ได้มาแล้ว3 skin นะ skin นี้เป็นของ embalmer เอาละสีทองจะต้องมาติดติดสีทองจะต้องมาติดติดเหลืออิสเบลล่าแสงสีทองสีทองสีทอง มาเอ้ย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  อันต่อไป ต้องมาแล้วต้องมาแล้วสีทองอีก4ทีสีทองสีทองสีเย้ ว้าวเอมม่าอิสเบลล่าโอ้นอร์แมน แม่งซ้ำเฉย เฮ้ยซ้ำเฉย สีทองสีทองสีทองสี มันซ้ำอ่ะ อิสเบลาได้2ที สีทองสีทองสีโอ้โหสีเข้ม ได้อีก10 เม็ดสุดท้ายแล้วนะ10 เม็ดสุดท้ายถ้าเกิดไม่ได้ต้องเติมเงินละลูกที่164สีทองสีทองสีโอ้โหเรียบร้อยเติมตังค์อีกหนึ่งรอบ โอ้โห ไม่นะ ไม่นะสีทองไม่ออก มาม่า ทำไมมาม่าไม่หาโมบิ โอ้โห164ลูก เปิดไปแล้ว พักเบรกชมโฆษณาเติมตังค์แป๊บหนึ่ง
A few moments later.
เอาละหลังจากที่เราเติมเงินไปที่เรียบร้อยเราเติมอีก 3,000 สรุปวันนี้เติมไป 9,000 แล้วเนี่ย อ่ะโอเคเปิดไปแล้วทั้งหมดตอนนี้164 ลูกนะครับผมมาดูว่าอีก7รอบนี้แสงสีทองและหม่าม้าจะมาหรือเปล่านะครับผมไปกันต่อเลยไม่ต้องเสียเวลา10 ลูกสีทองสีทองสีทองจ้าหม่าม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 ้า เติมไปทำไมวะตั้ง 3,000หม่าม้ามาแล้วว่ะวู้ฮู้ ครบแล้วใส่หม่าม้าไปก่อน นี่สวยงาม เย้ อาหม่าม้าหม่าม้าหม่าม้ากว่าจะมาได้หม่าม้ากว่าจะเสด็จมาได้หม่าม้า หม่าม้ามาแล้วได้ครบไหมเนี่ย ดูก่อนนะ ครบทุกอย่างแล้วครับเครื่องประดับสติ๊กเกอร์ท่าทาง นะฮะ โอเคเรียบร้อยฮะสำหรับการสุ่มกาชาโปรเจกต์ The Promised Neverland หรือว่าพันธสัญญา Neverland นั่นเองนะครับ เรียบร้อยแม่งเอ้ยเหลือสปินเอ้ยไม่ใช่เหลือสปินเหลือเหรียญแดงเพียบเลย โอเคไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า